สวัสดีครับผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม A สาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่จะมาแนะนำกันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ ซึ่งการเพิ่มความสามารถในคลิปนี้ที่จะบอกกันก็คือ การเพิ่มความสามารถให้กับโซลิงเกอร์นะครับทำไมโซลิงเกอร์ถึงจำเป็นนะครับโซลิงเกอร์นะครับก็คือเป็นทหารนะครับที่เราจะเอาออกมาต่อสู้ร่วมกับเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นความแตกต่างก่อนนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงกับที่เราไม่ใช้โซลิงเกอร์นะครับ และจะใช้โซลิงเกอร์ยังไงให้เหมาะกับตัวเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับค่าโจมตีเวทของผมนะครับ ตอนนี้นะครับอย่างค่าโจมตีเวทของผมเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะครับ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปในส่วนที่ไม่ต้องต่อสู้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าค่าพลังต่างมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าถ้าโจมตีอยู่เนี่ยเดี๋ยวโซลิงเกอร์มันจะใช้ skill นะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าไปในเมืองสักแป๊บหนึ่งนะครับ วิ่งหลงทางครับหลงทางครับ มาทางนี้ครับ โอเคครับ เข้ามาในเมืองนะครับ เอาละครับ ก็ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าค่าโจมตีเวทของผมนะครับ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่น นะครับ ผมจะเรียกโซลิงเกอร์ออกมานะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเรียกออกมาได้ครั้งละหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับจาก หกแสนสามหมื่น นะครับ เป็น เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ มาดูการใช้ skill ของโซลิงเกอร์บ้างครับ ทีนี้นะครับ ลองดูนะครับ เมื่อกี้จาก หกแสนสามหมื่น มา เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ และนะครับ มาดูครับ เดี๋ยวให้โซลิงเกอร์ใช้ skill แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะใช้ skill ให้นะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับทำไมไม่ใช้สักทีนะครับ ปกติต้องใช้นะครับ หรือว่าค่าน้ำยาหมดนะครับ เดี๋ยวต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะใช้แล้วนะครับ พอดีมันอาจจะหน้าจออาจจะเกิดการเล่นนะครับทำให้มองไม่เห็นในส่วนของการ buff skill นะครับ ตอนนี้ค่าโจมตีเวทนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่น เห็นไหมครับ จาก หกแสน มา เจ็ดแสน แล้วก็มา เก้าแสน เพราะฉะนั้นถือว่าในส่วนของโซลิงเกอร์เนี่ยสามารถช่วยเราได้ดีมากๆนะครับ ในการที่จะเก็บเวลนะครับ หรือว่าเก็บ monster หรือว่าการฟาร์มตาม dungeon ต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับการเลือกโซลิงเกอร์นะครับ ก็มีอยู่ สาม วิธีนะครับ แต่ว่าการเลือกนะครับเอาเราจะมาดูทีละขั้นตอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนนี้นะครับ เราจะสามารถวางโซลิงเกอร์นะครับ ได้จำนวน สาม ตัวนะครับ ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า วางได้ไหมวางได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เพชรในการที่จะปลดล็อกนะครับ การวางโซลิงเกอร์นะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงด้านล่างของโซลิงเกอร์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นค่าพลังต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างเจ้าตัวแรกของผมนะครับ ที่เป็น แปด ดาวถือหอกถือทวนนะครับ ก็ค่าพลังนะครับ เพิ่มโจมตีกายภาพโจมตีเวทเนี่ยไปอีก สี่หมื่นเอ็ดพัน นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง เพิ่มมา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ตัวที่ สาม เพิ่มขึ้นมา สามหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งค่าพวกนี้ถ้าเกิดเราจัดเซตทีมลงนะครับ แล้วเรากดเรียกโซลิงเกอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วค่าพลังต่างของเรามันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนแรกนะครับ ในในการเลือกที่จะใช้โซลิงเกอร์นะครับ มันจะมีอยู่ สาม แบบก็คือสำหรับการเลือกโซลิงเกอร์นะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ
เลือกเสริมจุดด้อยของตัวเองนะครับ
อย่างเช่นนะครับ อย่างตัวของผมเนี่ยตัว ค้อนโล่นะครับ ผมเรียกว่าตัวโล่ก็แล้วกันนะครับ จะเป็นตัวที่ค่าป้องกันสูงมากนะครับ แต่ว่าค่าโจมตีจะต่ำนะครับ ผมก็ต้องเลือกใช้โซลิงเกอร์ที่เป็นประเภทโจมตีนะครับ ซึ่งการเลือกใช้โซลิงเกอร์ประเภทโจมตีเนี่ย มันก็ต้องไปดู skill ในการ support ด้วย เดี๋ยวผมจะบอกว่าดูยังไงนะครับ อย่างที่สองก็คือเลือกโซลิงเกอร์ที่ support นะครับ หรือว่าเสริมในจุดเด่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ บางคนเป็นสายอาชีพนักเวทนะครับ คือโจมตีอยู่แรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าค่าป้องกันอาจจะน้อย แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเสริมในจุดเด่นของเราเนี่ย เราก็ใช้ประเภทที่เสริมพลังโจมตีให้เรา เราก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ ในแบบที่สามที่จะเลือกก็คือแบบเลือกตามใจชอบนะครับ ก็คือทำไมถึงบอกว่าต้องเลือกตามใจชอบก็คือ บางคนนะครับอาจจะ ตัวนี้อาจ skill อาจจะดีนะครับ แต่ว่า ไม่ชอบรูปร่างนะครับ ไม่ชอบโซลิงเกอร์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าชอบตัวนี้นะครับ ถามว่า ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดให้ ระดับสูงๆนะครับ ค่าความสามารถของเขาก็จะเก่งขึ้นเหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแบบที่สามก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับ ในส่วนของการเลือกโซลิงเกอร์นะครับ การที่จะอัปเกรดความสามารถเนี่ย เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะพลาดในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราจะทำยังไงนะครับ ค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะครับ ไม่งั้นจะงงนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับที่เป็นอุปกรณ์พวกนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สามารถอัปเกรดได้ตามปกตินะครับ หาของสวมใส่นะครับ เพิ่มเลเวลนะครับ อัพเลเวลให้ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถอัพเลเวลให้ในส่วนของพวกชุดนะครับ พวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับ สามารถเพิ่มให้ได้นะครับ พวกนี้ก็เพิ่มความสามารถให้กับอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนที่สองครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ ลูกแก้วนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะมีลูกแก้วที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนนี้เราก็หามาติดตั้งแล้วก็อัปเกรดได้ ในส่วนนี้ไม่ค่อยยากนะครับ skill passive นะครับ skill passive ตัวนี้นะครับ ก็เราจะเห็นว่าจะสามารถอัพเลเวลได้ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็ม ยี่สิบ แล้วเราสามารถขยายเลเวลได้ โดยการที่หา skill passive แบบเดียวกันนะครับ อ่ะผมจะกดขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดมีแบบเดียวกันนะครับ เราก็กดนะครับ เป็น skill passive แบบเดียวกัน จะสามารถเลื่อนขั้นได้เห็นไหมครับ จากเลเวลเต็ม ยี่สิบ จะเป็นเลเวลเต็ม ยี่สิบห้า นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็สามารถขยายตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับ แล้วเราก็อัปเกรดมันขึ้นไปนะครับ ให้มันไปอยู่ที่ระดับสูงที่สุดนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับนี่นะครับ เราก็สามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ skill นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าแต่ละตัวนะครับจะมี skill หลักอยู่นะครับ เอาเป็น skill ด้านล่างก่อนนะครับ skill นี้นะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่เราต้องกดใช้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไม่มี item ที่จะให้โซลิงเกอร์ใช้ skill เองนะครับ เราจะต้องกดใช้ แต่ว่า skill ด้านบนนะครับ skill ด้านบนจะเป็น skill ที่ไม่ต้องกดใช้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวของผมเป็นดาบเป็นตัวโล่ใช่ไหมครับ ซึ่งพลังโจมตีต่ำผมก็เลยเลือกตัวนี้ครับ เลือกอ่า skill skill passive มันเป็น skill ที่โซลิงเกอร์จะใช้อัตโนมัตินะครับสำหรับ skill ตัวนี้ สำหรับตัวที่ผมเลือกก็คือเพิ่มพลังโจมตีของผู้อัญเชิญนะครับ และโซลิงเกอร์เนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สิบห้า วินาที และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ เห็นไหมครับว่าเพิ่มความแรงในการโจมตีเพราะว่าสายโล่ของผมนะครับ มันโจมตีเบาใช่ไหมครับ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเสริมจุดด้อยให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้ skill นี้นะครับ เขาจะใช้ skill ทั้งหมด สิบห้า วินาที และ cooldown นะครับ ยี่สิบ วินาที นั่นแสดงว่าทุก ห้า วินะครับโซลิงเกอร์จะเพิ่มความสามารถนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของผม ก็เลยกลายเป็นว่าในส่วนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับ อยากเสริมในจุดอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อย่างเช่นเราได้โซลิงเกอร์มานะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับ ในส่วนของ skill ด้านล่างนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถอัปเกรดได้ แต่ว่าในส่วนของ skill ด้านบนนะครับ ที่เขาจะใช้อัตโนมัตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็มันจะมี skill ให้เราเลือกอยู่ประมาณ ห้า skill นะครับ เราก็เลือกว่าเราจะใช้ skill ไหนนะครับ อย่างเช่นผมเลือก skill นี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีแม่นยำของผู้อัญเชิญและโซลิงเกอร์นะครับ ก็คือเพิ่มโจมตีแล้วก็แม่นยำนะครับ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ ก็แสดงว่า cooldown สิบหก นะครับ ทุก สี่ วินาทีเขาก็จะใช้ skill ตัวนี้ให้เรานะครับ ถ้าเกิดอยากได้ก็ใช้ ห้าสิบ เพชรนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสุ่ม ซึ่งเราจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องสุ่มใหม่นะครับ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ครั้งละ ห้าสิบ เพชรนะครับ ก็ให้มันรู้ไปนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเพชรเยอะนะครับ ก็อาจจะได้นะครับ อย่างผมก็ตัวแรกผมก็สุ่มแบบนี้นะครับ สุ่มไปเรื่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีเพชรที่เพียงพอสักหน่อยนะครับ ในการที่จะสุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดได้นะครับ ในส่วนของ skill จะมาอยู่ในส่วนตรงกลางนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ นี่นะครับ เมื่อได้เราก็กดยืนยันครับ แค่นี้เองครับ ผมก็จะได้ skill ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พลังโจมตีนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็สามารถอัปเกรดได้จนถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าโซลิงเกอร์เขาจะเขาจะใช้ skill เองโดยที่เราไม่ต้องยุ่งยากนะครับ อันนี้คือในส่วนของการเลือกโซลิงเกอร์นะครับ ใครจะเลือกตัวที่ไปเสริมจุดด้อย เสริมจุดเด่น หรือว่าเลือกตัวที่เราชื่นชอบก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถเก่งได้หมดทุกตัวนะครับ ก็ลองเลือกดูตามที่เราต้องการนะครับในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของการพัฒนานะครับ พัฒนาเจ้าโซลิงเกอร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะพัฒนานะครับ ก็คือเราจะต้องมีโซลิงเกอร์ที่เลเวลเต็มนะครับ ท่านเพื่อนสังเกตว่าโซลิงเกอร์หนึ่งตัวเนี่ย แต่ละตัวนะครับ มันจะมีดาวครับจำนวนดาวก็คือจำนวนเลเวลเต็มนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเต็ม เจ็ด ดาวก็เลเวลเต็มอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แปด ดาวก็ แปดสิบ หก ดาวก็ หกสิบ นั่นเองนะครับ การจะพัฒนาได้นะครับ เราก็ต้องพัฒนาอัพเลเวลให้ไปถึงในส่วนของสูงสุดก่อนนะครับ อย่างเช่นผมตัวสี่ดาวตัวนี้นะครับ ก็อัพเลเวลให้ไป สี่สิบ นะครับ แล้วก็หาโซลิงเกอร์ดาวแบบเดียวกันนะครับ ดาวแบบเดียวกันตัวเดียวกันนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับอ่ะมาดูว่าเลื่อนขั้นนะครับ จาก สี่ ดาวนะครับ นี่ครับ รวมกันนะครับ ก็จะเลื่อนขั้นนะครับ ไปเป็น ห้า ดาวนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือการเลื่อนดาวของเจ้าโซลิงเกอร์นะครับ เราก็สามารถทำได้อ่ะสามดาวครับ ก็เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ง่ายมากๆนะครับ ก็สามมันจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราได้โซลิงเกอร์ที่ระดับสูงขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะในส่วนต่อมาคือการรวมนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อกี้คือเลื่อนขั้นนะครับ ทีนี้การรวมนะครับ การรวมก็คือการที่เรานะครับนำโซลิงเกอร์นะครับ ตัวไหนก็ช่างนะครับ ไม่ใช่แบบเดียวกันก็ช่าง แต่ว่าต้องเป็นระดับดาวเดียวกันนะครับ ในการที่จะนำมาเปลี่ยนนะครับ ให้ระดับสูงขึ้นนะครับอาจสังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับผมเลือกไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับหนึ่งแล้วก็หาอีกสามตัวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเลเวลนะครับนะครับ เมื่อเราได้มานะครับ ตอนนี้เป็นล้ำค่านะครับ เป็นโซลิงเกอร์ประเภทล้ำค่านะครับ ผมก็กดนะครับ รวมไปครับ นี่นะครับ ก็จะรวมให้กับเรานะครับ นี่ครับ เราก็กดแตะแล้วก็ปล่อยครับ เราก็จะได้ระดับวีรชนมาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนจากโซลิงเกอร์ประเภทล้ำค่านะครับ เป็นวีรชน ถ้าเกิดใครมีวีรชนก็เปลี่ยนจากวีรชนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนระดับขึ้นไปอีกนะครับ จากวีรชนก็จะไปเป็นตำนานนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ในการ รวมนะครับรวมโซลิงเกอร์นะครับ ในส่วนของจุตินะครับ อันนี้ผมยังทำไม่ได้นะเพราะว่าในส่วนของดาวยังไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะจุติก็ต้องอัพเลเวลของตัวละครให้สูงสุดนะครับ ในส่วนของจิตต่อสู้นะครับ จิตต่อสู้ก็คือเป็นน้ำยานะครับ ที่จะใช้นะครับให้โซลิงเกอร์สามารถใช้ skill ได้นะครับ เราก็สามารถซื้อได้จากร้านค้านะครับ หรือว่า drop จาก monster ก็ได้อันนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ rune กันบ้างนะครับ สำหรับ rune ของโซลิงเกอร์นะครับ อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ เพื่อเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ ในก็จะพยายามไปเร็วๆสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันจบเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของ rune นะครับ rune พิเศษนะครับ ในส่วนของ rune นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดผมแตะที่ตัวที่เป็นสายป้องกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น rune สำหรับป้องกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวสนับสนุนมันก็จะเป็น rune สนับสนุนตัวนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมีสายโจมตีกับสายป้องกันนะครับ การแสดงผลของ rune นะครับ ก็คือจะแสดงผลตาม โซลิงเกอร์ที่เราเรียกออกไป สมมุติว่าผมเรียกโซลิงเกอร์ประเภทโจมตีออกไปนะครับ เซตที่มันแสดงผลนะครับ หรือว่ามีผลต่อการต่อโซลิงเกอร์เนี่ย ก็จะเป็นเซตสีแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเรียกโซลิงเกอร์นะครับ ประเภทป้องกันออกไปนะครับ ในส่วนของเซตตัวนี้นะครับ rune ตัวนี้ก็จะมีผลกับโซลิงเกอร์ประเภท ป้องกัน ซึ่งในใน rune ของสีแดงก็จะไม่มีผลกับโซลิงเกอร์ประเภทป้องกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ rune ต่างๆ เราก็สามารถอัปเกรดอัพเลเวลได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับนี่ครับ เราก็สามารถเพิ่มความสามารถต่างๆ ให้กับ rune ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนต่อไปสมุดภาพนะครับ ใกล้จบแล้วครับ อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ ก็ในส่วนต่อ ก็ในส่วนต่อไปก็คือในส่วนของสมุดภาพ ในส่วนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เรากดทีละเมืองนะครับ ถ้าเกิดเราสะสมตัวละครนะครับ หรือว่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยครบนะครับ เราก็จะสามารถรับรางวัลในส่วนนี้ได้นะครับ นี่ครับ รับรางวัลต่างๆได้นะครับ โอเค ต่อไปความสัมพันธ์นะครับ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ของโซลิงเกอร์นะครับสำหรับความสัมพันธ์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับ สำหรับความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเกิดเรานะครับ ใส่เจ้าโซลิงเกอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเพิ่มความสามารถด้านล่างเห็นไหมครับ พวก status ต่างๆครับ มันก็จะบวกให้กับเรานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถของโซลิงเกอร์นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือการสับเปลี่ยนนะครับ การสับเปลี่ยนนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับ ผมต้องการเจ้าโซลิงเกอร์ไม่ต้องการเจ้าโซลิงเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการนะครับ ผมต้องการที่จะสับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งการสับเปลี่ยนนะครับ เราเอาตัวไหนไปก็จะเป็นระดับนั้นนะครับ อย่างเช่นผมเอาเจ้าตัวโซลิงเกอร์ประเภทหกดาวไปวีรชนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นหกดาววีรชนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวผมสับเปลี่ยนให้ดูนะครับ ผมจะใช้นะครับ สับเปลี่ยนห้าร้อยเพชรให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ สับเปลี่ยนนะครับ ดูครับจากหกดาวนะครับ นี่ครับสับเปลี่ยนไปแล้วครับดูว่าจะเป็นตัวยังไงนะครับ เมื่อสับเปลี่ยนเสร็จนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะได้เจ้าโซลิงเกอร์นะครับ ประเภทวีรชนเหมือนกันแล้วก็หกดาวนะครับ เป็นสายโจมตีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะสับเปลี่ยนในกรณีที่เราไม่ต้องการหรือว่าไม่ชอบเจ้าตัวโซลิงเกอร์ตัวนั้นนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าก็แนะนำพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยาว ก็ชอบตัวไหนนะครับ ก็สามารถเลือกกันได้ การเปลี่ยน skill ผมก็บอกแล้วนะครับว่าให้เลือก skill ให้เหมาะนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับสำหรับโซลิงเกอร์จะเอาไปเสริมจุดด้อยนะครับ หรือว่าเสริมจุดเด่น หรือว่าจะเลือกตามที่เราชอบหน้าตาของโซลิงเกอร์ตัวนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ